อ่าก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้ผมจะมา cast เกม เกมชื่ออะไรไม่รู้ช่างแม่งครับโอเคโอเคไปเลยครับ โอเคครับโอเคก็เดินไปเลย แล้วก็เราก็ผ่าไปเลยครับ ผ่าแม่งฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ เสียงเกมแม่งดังเว้ย ดังแม่งจนไม่ยินเสียงตัวเองแล้วเนี่ย ตัดแม่งเลย เออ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  โอ้ยแม่งเสียงดังชิบหาย เออ เอ้ย เออใช่รู้อยู่รู้อยู่แม่ง cast เกม โอ้ เออ พูดที่อะไรตาย เพิ่งมาเพิ่งเล่นมาเอง
Are you from bedroom? Bedroom now.
ตัดแม่งเลย ครับ ก็ต่อกันเลยครับ อ่าแล้วก็จบครับ อ่า อืม เอ้ยเลือดเหลืออันเดียวเองแอะตายสัตว์ ช็อตกันใช่ไหม เอ๊ยยังไม่ลดเลยชีวิต เอ็ม กูเซียน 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 กูเซียนเอ๊ เฮ้ยเลือดยังไม่ลดเลยฆ่าฆ่าคนตายไปคนหนึ่งแล้ว
บรรยากาศการเก็บตัวสาวงามผู้เข้าประกวด ห้าสิบ คนสุดท้ายมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันสิบห้า ที่จังหวัดชุมพรเป็นไปอย่างสนุกสนานค่ะ โดยสาวงามทั้ง ห้าสิบ คนได้ร่วมทำกิจกรรมที่สวยงามเช่นผลไม้รสชาติธรรมชาตินำสาวแรกเดินสายดูกันว่าผลไม้ที่นี่อร่อยปลอดสารพิษมากค่ะ จากนั้นสาวๆใส่ชุดกางเกงขาสั้นสีสันสดใส
อ๋อแม่งรู้วิธีเล่นแล้วรู้วิธีเล่นแล้ว
ชุมชนวิธีทะเลาะแบบองุ่นและสนุกสนานการนั่งเรือออกไปทอดแหมือถือและฟังเพลง นอกจากนี้สาวๆทั้งหมดยังเดินทางไปที่เกาะลังกาวีเกาะที่มีความสวยงามเป็นประวัติศาสตร์แต่ยังได้ชมความสวยงามของการน้ำมันไก่และยังได้เรียนรู้วิธีการทำรังนกอีกด้วยค่ะ
นี่ไงมาถึงปืนกลที่คุณไม่ผ่านแล้วเอ้ย
ไม่กดดันแต่ละคนมั่นใจเต็มที่ยิ้มและโพสท่าแบบไทยไม่ได้ที่สื่อมวลชนได้เก็บภาพค่ะ
แม่งยากชิบหายเลย
ติดตามชมและให้กำลังใจสาวๆทั้ง ห้าสิบ คนในการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันสิบห้ารอบ
เฮ้ยฆ่าปืนกลได้
เท่าที่ชมคือวันอังคารที่ สองพฤษภาคม
เทพไหมเทพไหม เทพไหม ฆ่าปืนกลได้อ่ะ อ่ะแล้วก็ได้เวลาไปตัดดีอ้วน เสร็จเรียบร้อยก็ ขอบคุณที่มารับชมกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือ subscribe ด้วยนะครับ ถ้าถูกใจมากๆก็อย่าลืมแชร์กันด้วยนะครับโอเคครับจบแล้วครับ